จากผู้เล่น Call of Duty ขอบคุณที่ทำให้การเลือก Battlefield หก เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น อีกคนบอกว่านี่คือโฆษณาที่ดีที่สุดของเกม Battlefield หก เออจริงจริงอีกท่านบอกว่านี่ขนาดฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ แต่เขาก็ยังทำให้ฉันผิดหวังอยู่ดี คนกดไลค์ตอนนี้ สามหมื่นเก้าพัน คนแล้วก็ Dislike เนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั่นเองคือจะ สองแสน แล้วเพื่อนๆ ในงานเปิดตัวเมื่อวันก่อนของ Gamescom สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จริงๆมันมีหลายเกมที่น่าสนใจแต่มันก็ไม่ได้พีคมากเนาะแบบที่เราเห็นกัน มันมีเกมหนึ่งเว้ยที่จริงๆมันควรจะพีคนะ มันควรจะเป็นอะไรที่มีคนจับตามองจับตาตั้งตารอเยอะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ใหญ่ มันเป็นแฟรนไชส์ที่แบบว่ามีแฟนๆเยอะ แล้วก็ไอ้แฟรนไชส์เนี่ยมันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้หลายบริษัทใหญ่แย่งกัน นั่นคือ Call of Duty นะครับ จริงๆมันเป็นเกมยิงที่ผมว่าผมชอบที่สุดเลยใน ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ ห้า ปีที่แล้ว หรือเกินกว่านั้นนะ คือช่วงที่เล่นแบบอ่า Modern Warfare แรกๆอ่ะ คือแม่งสนุกมาก เราสามารถเล่นเนื้อเรื่องซ้ำได้ คือเนื้อเรื่องมันสั้นใช่ไหม แต่ผมเล่นซ้ำได้นะ รู้สึกว่าแม่งสนุกมาก กัปตันไพรส์แม่งโคตรเท่ แล้วก็ เอ่อ ผมยอมนั่งรถแบบจากบ้านอะ เพื่อไปเล่นบ้านเพื่อน เพราะตอนนั้นคอมไม่แรงเว้ย เออ ต้องไปเล่นบ้านเพื่อน คือแม่งเป็นเกมยิงที่สนุกมาก มันไม่ได้แบบยิงอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องยิงแม่นด้วย เพราะว่าผมอินกับเนื้อเรื่องมันนะ แล้วก็หลังๆพอมันมี multiplayer ด้วยใช่ไหม ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยเขาดันไปโฟกัสการขายเรื่องของ multiplayer เพราะผมเชื่อว่ามันคงทำกำไรอ่ะ มันคงทำกำไรดี มันคงเป็นตลาดที่มัน work อ่ะ ซึ่งมันก็ work จริงๆ เพราะว่าผู้เล่น Call of Duty เนี่ยเขาอินกับไอเกมของเขาแล้วก็ multiplayer มาก อย่างที่ผมบอกมันเคยมีสงครามที่เรียกว่าเอ่อทะเลาะกันแย่งเกมนี้ แล้วแฟนเกมก็คือฮือฮา มันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่อะที่เป็นอาณาจักรของแฟนเกม Call of Duty แล้วหลังๆมาก็มี Warzone มีระบบแบบ Battle Royale ที่ฮิตกันในช่วงหลังๆมาเนี่ยเข้ามาอีก มันเลยกลายเป็นว่า Call of Duty เนี่ยมันเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนจะหดหายไป มันเหมือนจะจางลงไปใช้คำอย่างนี้แล้วกัน คือมันยังมีอยู่ แต่ว่ามันจืดจางลงไป แม้แต่อ่าเวอร์ชันล่าสุดอย่างอะไรนะ Modern Warfare สาม หรือปะหรือ Black Ops หก ผมจำไม่ได้ละ ที่ออกมาแล้วคือสตรีมเมอร์บ่นกันเยอะมากนะ เพราะว่ามันทำให้แบบมันเหมือนมันเอาฉากเก่ามาใช้อะเออมันเหมือนเอาฉากของ Warzone มาใช้ แล้วก็เป็นอารมณ์เล่นแบบ free roam ให้มึงแบบ มันเหมือนเป็นการเล่นเล่น Warzone ที่ศัตรูเป็น เอ ไอ แล้วแม่งดันยัดเข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องอะซึ่งแม่งตลกชิบหาย แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้อยู่ดี มันเป็น อันนี้มันเป็นภาพฟ้องอย่างหนึ่งนะว่า บางทีเกมที่มันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีฐานแฟนเยอะ จริงๆแบบเกมอื่นก็เหมือนกันอะของ Ubisoft เนี่ยหลายๆเกมนะ หรือของ อี เอ หรือของอะไรก็ตามเนี่ย พอมันมันไม่มีคู่แข่งไม่มีการพัฒนามันเฟดลงจริงๆว่ะ แม้แต่ Battlefield เองก่อนจะปล่อยภาค หก ออกมาเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหา Battlefield ก็จางลงซาลงไป ทีนี้หนักเลย Call of Duty แม่งเลยแบบ drop เรื่องของอ่าข้อเปรียบเทียบอะไรลงไป อย่างที่ผมทำคลิปวิดีโอไว้ตอนก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้เล่นส่วนมากของ Call of Duty หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมาเล่น Battlefield หก ซึ่งแม่งไม่แปลกเลย ในคอลัมน์นี้นะครับเขาพูดถึงเรื่องของตัวอย่างที่ปล่อยออกมาในงาน Gamescom Opening Night Live ของเมื่อคืนก่อนที่ผ่านมานะครับวิดีโอ Black Ops เจ็ด Direct แบบเจาะลึกที่แสดงให้เห็นโหมดผู้เล่นหลายคนมีการประกาศ ที่อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความประหลาดใจ ตอนนี้คุณสามารถกระโดดชิ่งกับกำแพงแบบมาริโอได้แล้ว เออมันก็ไม่เชิงมาริโอนะ มันเป็นการกระโดดแบบ เออผมรู้สึกว่ามันเหมือนเกมแอคชั่นทั่วไป เหมือนแบบเกมผจญภัย หรือถ้านึกภาพให้ชัดมันก็เหมือนแบบ กระโดดแบบเจไดอ่ะไต่กำแพงอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันก็มันไม่ได้ใหม่อะไรนะ มันก็เป็นการเพิ่มมาในการ movement ของเกมยิงที่ก็น่าจะดีอ่ะ มันน่าจะคล่องตัวขึ้นเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ยังยืนยันด้วยนะครับว่าของตกแต่งฉูดฉาดทั้งหมดเนี่ย จะน้อยลงมีความเป็นการ์ตูนเป็นอะไรน้อยลง แต่เอาจริงๆนะ คือผมยังเห็นในของรางวัล pre-order ของรางวัลแบบซื้อแบบ Deluxe Edition อะไรพวกเนี้ยมันยังดูอวกาศ มันยังดูแบบดู Free Fire อยู่เลยนะ อันนี้ผมก็งงๆเหมือนกันว่าสรุปว่าจุดยืนของเขาคืออะไรนะ การเปิดตัวเมื่อวานนั้นมันรู้สึกแตกต่างออกไป เพราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ Call of Duty ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงอย่างที่แฟรนไชส์ประจำปีควรจะเป็น สุนทรียศาสตร์แปดเหลี่ยมแห่งอนาคต ของผู้พัฒนาดูเหมือนจะถูกเลือกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจงานศิลปะ Call of Duty เพราะ Activision ไม่ได้รีดไถวัวตัวนี้มานานแล้ว แต่ครั้งนี้การนำเสนอแนวคิดแบบย้อนยุคของ Treyarch ที่มีต่อยุคสมัยอันเป็นที่รักของซีรีส์นี้กลับไม่ได้รับความนิยมเหมือนปีที่แล้ว แต่กลับรู้สึกเหมือน Activision พยายามจะหาทางส่งสัญญาณว่า Black Ops เจ็ด แตกต่างจาก Black Ops หก อย่างมีนัยสำคัญแต่เราเคยผ่านประสบการณ์นี้มาก่อนแล้ว และเรารู้ดีว่าการเพิ่มการเสริมของ Call of Duty เป็นอย่างไรนะอืมมันเหมือนแบบ เนี่ยแหละคือสิ่งที่แฟนๆด่ากันเยอะนะ คือมึงออกภาคใหม่ออกภาคใหม่ แต่ว่าบางคนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมมาก เหมือนแทบไม่ได้มีอะไรให้เลย เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า ปรับธีมปรับอะไรเหมือนอารมณ์แบบ feeling เกมลง mod สิ่งที่ Call of Duty ไม่มีเมื่อ สอง ปีก่อนกลับเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล สาม สัปดาห์ก่อนการเปิดตัว Black Ops เจ็ด คือการเปิดตัวของ Battlefield หก gameplay รอบปฐมทัศน์ที่เปี่ยมไปด้วยความประทับใจ และไม่ใช่แค่จากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เอาใจง่ายเท่านั้น คือหมายถึงว่าอินฟลูบางคนที่เยอะที่แบบชอบติชอบว่าก็ยังชอบอะไรอย่างนี้นะ เบต้าที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม และความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่า Battlefield ได้ไล่ตาม Call of Duty ทันในที่สุด จริงๆ สองเกมนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว แล้วก็ผมมองว่ามันไม่ใช่เป็นการแบบไล่ทันไม่ไล่ทันอะไรนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเหมือน feeling แบบมันเป็นจังหวะที่ Call of Duty มันไม่มีคู่แข่งมานานอะเออผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าจริงๆ มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ Call of Duty หลังๆ คือใครซื้อเล่นครบทุกภาคไหมคือผมนับถือเลยนะ ขนาดผมชอบแบบติดตามมาตั้งแต่แรกๆอ่ะหลังๆยังแบบยังซื้อไม่ไหวเลยด้วยความที่เกมแม่งแพงกว่าเกมชาวบ้านด้วย แล้วก็เราผมไม่ได้แบบอยากไปเล่น multiplayer ขนาดนั้นอะแต่เพื่อนๆ ในรอบนี้ Black Ops เจ็ด เนี่ยเหมือนจะลง Xbox Pass Day วันนะ ซึ่งน่าจะเป็นการตลาดอย่างหนึ่ง ก็มีทั้งคนด่าทั้งมีคนชอบปะปนกันไปนะครับสำหรับแฟนๆ Call of Duty ที่ตาพร่ามัว Battlefield หก กำลังจะกลายเป็นทุกอย่างที่ Black Ops เจ็ด ไม่มีทั้งคลาสสิก ทั้งอลังการทั้งทันสมัย และมีความน่าเกลียดน้อยลงกว่าอย่างเห็นได้ชัด คืออันนี้นะเขาน่าจะหมายถึงว่าเรื่องแบบเครื่องตกแต่งอุปกรณ์สวมใส่อะไรอย่างนี้ สองวันก่อนจบเบต้าที่ทำลายสถิติ Call of Duty บน Steam ที่ผ่านมาแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมอง Black Ops เจ็ด แล้วไม่คิดว่า Battlefield จะเป็นศัตรูคนใหม่ คือหมายถึงว่าก่อนที่มันจะปิดเบต้าของ Battlefield หก ไปทำลายสถิติ Call of Duty คือผู้เล่นรวมสูงสุดที่ผมพูดถึงข่าวครั้งก่อนแหละว่าผู้เล่นส่วนมากก็มันมาจาก Call of Duty ไงมันเลยมันเลยทำลายสถิตินึกออกปะยอดไลค์ใน YouTube อาจเป็นแหล่งข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นัก ซึ่งมักจะถูกจัดอันดับสูงเกินความเกลียดชัง แต่ก็ถือเป็นการตรวจสอบบรรยากาศได้ดีทีเดียว ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวอย่างเปิดตัวของ Black Ops เจ็ด มียอดไลค์ สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง และยอด Dislike มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ครั้งบน YouTube ณ ปัจจุบันนะเพื่อนๆนะ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ลงแอปเสริม add-on คุณจะดู Dislike ไม่ได้ แต่แน่นอนผมทำ YouTube ผมก็เลยไปหามาลงไว้นะครับ ปัจจุบันเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้เอาวิดีโอของทางงานเมื่อวานนะ และเอาที่ช่อง Call of Duty Official หลักเลยเนี่ย มีผู้ติดตาม แปด ล้านกว่าคน ตัวอย่าง Black Ops เจ็ด มีความยาว สอง นาที สิบเก้า นาทีนะครับ มีคนกดไลค์ตอนนี้ สามหมื่นเก้าพัน คน แล้วก็ Dislike เนี่ย หนึ่งเก้าเก้า เค หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั่นเอง คือจะ สองแสน แล้วเพื่อนๆ อันนี้มันเกิน สี่ เท่าด้วยซ้ำ <laughs> ยอด Dislike โหดมากนะ แล้วก็แน่นอนมันน่าจะเป็นความไม่รู้สึกโอเคกับตัวอย่าง คือผมดูตัวอย่างผมรู้สึกว่าไม่ได้ว้าว ที่รู้สึกว่าโอเคก็คือภาพมันสวยอยู่ ภาพอะไรเงี้ยมันดูดีดูสวย จังหวะการตัดเล่าเนื้อเรื่องเขายังเก่ง แต่ถามว่าเราได้ได้อะไรจากตัวอย่างไหม จริงๆแม่งแม่งไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย มันคือแบบเป็นการตัดแบบตัว มันควรจะเป็นตัวอย่างเนี้ยก่อนนานแล้ว แล้วก็ในงานเนี้ยมันควรจะมาเปิดอะไรที่มากขึ้นแล้ว เพราะว่าไอ้เหี้ยคนมันลอง Battlefield หก ไปฉ่ำแล้ว คือคุณต้องมีอะไรมาสู้แล้วในงานเนี้ย ที่ทำให้รู้สึกแบบไอ้คนไอ้ยังไงดีวะอะไรแบบนี้นึกออกไหมแล้วมันจะปล่อยเหมือนจะปล่อย Beta Test เหมือนกันเนี่ยในเดือนตุลาเพื่อนๆ เหี้ยเดือนตุลาเนี่ยเราจะได้เล่น Battlefield หก แบบตัวเต็ม แล้ว Beta Test ของ Call of Duty เจ็ด จะมาตุลาบ้าไปแล้ว มึงว่ายังไง <laughs> มันเลือกวันได้ดี มึงว่า Beta Test จะเหงาไหม Beta Early Access เนี่ย เหมือนจะ สอง ตุลาวันเดียวกันด้วยมั้ง แล้วเหมือนที่ผมอ่านไปในครั้งก่อน Activision เขามองว่า Battlefield หก ไม่ใช่คู่แข่งเว้ยเขารู้สึกว่ามันก็แบบไม่ได้น่าจะมีปัญหาอะไร เราไม่ได้กังวลอะไรมากนัก แล้วมึงบอกว่ามึงจะไม่ทำ skin แบบว่าอวกาศ แบบนอกลู่นอกทางออกมา แต่ผมเห็นเนี่ยมันยังการ์ตูนอยู่เลยอะเนี่ยมันยังมีชุดแบบอวกงอวกาศ คือโอเคมันจะไม่หลุดอาจจะแบบคุมโทน เพราะว่า Black Ops เจ็ด เนี่ยมันอยู่ในโทนแบบปี สองพันสามสิบห้า มั้งเออเป็นแบบอนาคตนิดนึง แล้วแล้วก็มีอาวุธที่แบบเชี่ยนี่มัน Free Fire ชัดๆ เป็นอาวุธแบบ skin อลังอลังหน่อย ซึ่งมันเป็นเอ่อ Master Craft Weapon Collection ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงว่าแถมมากับแพ็คที่แบบซื้อแพงหรือเปล่านะ ซึ่ง Beta Early Access เนี่ยเหมือนจะเหมือนจะได้สำหรับคนที่ Pre-order ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าลองได้ฟรีทุกคนอย่าง Battlefield หก เนี่ย ผมชมเขาหนึ่งข้อ ตอนแรกผมนึกว่าเขาเปิดลองฟรีทุกคนใช่ไหม ผมคิดว่าผมไม่ได้เล่นหรอก เพราะผมเป็นเป็นคนไม่ชอบต่อคิว คือกินข้าวหรือว่าทำอะไรถ้ารอคิวนานแบบหมื่นคิวแสนคิวอะคือกูไม่เล่น เพราะว่าผมต้องไปทำอย่างอื่นไง แล้วมันเปิดจองคิวไว้มันทำอย่างอื่นไม่ได้ แล้วจังหวะผมไม่ได้แบบมีเวลาทั้งวันอะคือสมมติผมจะเล่นเกมผมสมมติผมมีเวลาสองชั่วโมง ผมจองคิวไปครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะงั้นผมเวลาไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ปรากฏว่ามันเข้าคิวเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ เดินไปฉี่ไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยกลับมาได้เล่นแล้ว แล้วมันกลายเป็นว่า beta test ของเขาเนี่ยมันเข้าถึงได้ทุกคนเว้ย เราได้เล่น Battlefield หก กันครบแทบจะทุกคนเลยนะ ที่ต้องการจะเล่นถูกไหม เราได้สัมผัสประสบการณ์กันหมดเลย ผมชื่นชม ผมนึกว่ามันจะแบบมีคนได้เล่นไม่กี่คน แล้วเซิร์ฟก็คงจะเต็ม เราคงได้แต่รอ ส่วนมากก็เป็น influ หรือว่าเป็นสตรีมเมอร์ดัง ๆ ได้เล่นกัน ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นตอนแรก ปรากฏว่าแม่งเก่ง แม่งทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยตอนเล่นนอกจากแค่อาจจะ ping นิดหน่อยอะไรแบบที่ผมพูดไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆสังเกตใน ad โฆษณาของทางคลินิก คุณจะเห็นเนื้อหาเกี่ยวกับการปลูกผมผู้ชายมากมายเลยทีเดียว ต้นตอของปัญหามาจากฮอร์โมนที่ชื่อว่า ดี เอช ที นะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ปัญหานี้ได้ง่ายๆ โดยใช้สารสกัด สาม ตัวโพคาพิล รีเดนซิล และอาราเกนที่สามารถช่วยลดฮอร์โมน ดี เอช ที และลดปัญหาผมร่วงได้นะครับ แต่มันยากเกินไปใช่ไหมครับ กว่าจะไปหาไอสารสกัดอะไรเหล่านี้มา ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ขวดนี้คือ Volumizing Hair Serum ของ Nutio Plus มีการวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องโดยการหาสารสกัดสำคัญ สาม ตัวที่กล่าวมาทั้งหมดและแน่นอนช่วยลดปัญหาผมหลุดร่วงเช่นกันนะครับ นอกจากแก้ปัญหาผมหลุดร่วงแล้วยังสามารถบำรุงผมให้เงางาม ดกดำมี volume อีกด้วยนะครับผมสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสั่งซื้อและสอบถามข้อมูลจาก Nutio Plus ครับผม ทีนี้ เหมือนว่า Black Ops เจ็ด เนี่ยเขาจะ beta ให้แค่คน Pre-order ด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วง แล้วก็แม่งดัน Pre Pre-test ช่วงตุลาที่ Battlefield หก ออกเหมือนกันอีก แต่มันมี Xbox Pass Day วัน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว boost ตัวช่วยได้ประมาณหนึ่งสำหรับเรื่องของยอดผู้เล่นนะ คือผมยังรู้สึกอยู่ว่าเขาพยายามจะแข่งกันเรื่องของแบบ Multiplayer อยากจะได้ผู้เล่น Multiplayer Battle Royale อะไรของเขาอะ Battlefield เนี่ยมันจะไม่เหมือน Call of Duty อยู่อย่างหนึ่งคือลายของของแฟรนไชส์เขาอะมันไม่ work ที่จะเป็นเนื้อเรื่อง คือมันใส่เนื้อเรื่องมาได้เป็นแบบของแถมอะแต่สุดท้าย Battlefield หก คนเราเล่นเพื่อจะปาร์ตี้กับเพื่อน เราเล่นเพื่อจะแบบกระโดดเข้าสนามรบสงคราม ไม่ได้ต้องการเนื้อเรื่องมาก เข้าใจปะแก่นของมันอะแก่นของมันคือเราอยากจะไปบู๊ในสงครามอ่ะมีเนื้อเรื่องก็ดี แต่จริงๆหลักๆ อยากเล่นกับเพื่อน อยากขับรถถัง อยากขับเครื่องบิน หวดกัน มีคลาสนู่นนี่นั่น แต่ปรากฏว่า Call of Duty เนี่ย จริงๆ คนที่จะเล่นมันมันเป็นสำหรับผมมันยังคงเป็นเกมที่เราอยากจะไปเล่นคนเดียวเสพเนื้อเรื่องมีภารกิจที่หลากหลายรูปแบบทั้งแบบสงคราม แบบ sniper แบบลอบเร้นก็มีแบบค่อยๆเป็นหน่วยสวาทบุกเข้าไปเงียบๆก็มีเออแบบห้ามส่งเสียงแบบใช้ปืนเก็บเสียงใส่ Night Vision อะไรแบบเนี้ยมันเป็น Operation Mission Gameplay ที่มัน work สำหรับ Call of Duty เว้ยแต่แน่นอนกำไรมันสู้แบบ Multiplayer ไม่ได้เข้าใจป่ะ เพราะ Multiplayer มันขาย Battle Pass ก็ได้ ขาย skin ก็ได้ แล้วก็ผู้เล่นมันดึงกันมาเล่นเยอะ มันทำให้เขาโดดไปเอาดีทางนั้น ซึ่งผมเสียดายจริงๆ อยากได้แบบ Call of Duty แบบสมัยก่อนที่เนื้อเรื่องแบบ อ่ะโอเคผมยอมให้เนื้อเรื่อง สี่ห้า ชั่วโมงจบอะแต่มันยังคงสนุกอยู่อะไรเงี้ย ทุกวันนี้ผมยังดาวบางวันว่างๆ ก่อนนอนยังดาวน์โหลดบาง mission มาเล่นอยู่เลยนะ ของ Call of Duty อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า คอมเมนต์ปกติผมก็ไม่อยากอ่านมาก แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อ <laughs> ท่านแรกนี่บอกว่า จริงๆแล้วสิ่งนี้ทำให้ฉันสั่งซื้อ Battlefield หก ล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> บางคนก็บอกว่าใช่แล้วตอนแรกฉันกะจะไม่ได้ pre-order แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วล่ะว่าฉันจะต้อง pre-order Battlefield หก คนต่อมาบอกจากผู้เล่น Call of Duty ขอบคุณที่ทำให้การเลือก Battlefield หก เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น อีกคนบอกว่าผู้คนบอกว่า Call of Duty โดนเกลียดมากเกินไปส่วนฉันรู้สึกว่ามันยังโดนไม่พอ อีกคนบอกว่านี่คือโฆษณาที่ดีที่สุดของเกม Battlefield หก เออจริงจริงไม่เหมือนเป็นการแบบให้ให้คู่แข่ง พี อาร์ เกมตัวเองให้อ่ะ <laughs> เหี้ยเอ้ยเอ้ยอีกท่านบอกว่านี่ขนาดฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ แต่เขาก็ยังทำให้ฉันผิดหวังอยู่ดี อีกคนบอกว่านี่คือสาเหตุที่ YouTube ต้องเอาตัวเลข dislike ออกไป <laughs> เหี้ยเออ ทุกครั้งที่มียอด dislike แซงยอดไลค์อะไรแบบนี้นะ มันก็จะมีคอมเมนต์แบบนี้ตลอดเลยว่า เฮ้ย YouTube เขาเอายอด dislike ออกก็เพราะว่าปกป้องสงสารเกมที่หรือว่าวิดีโอที่จะโดน dislike มากๆอะไรแบบนี้นะ คนนี้บอกว่า พวกคุณรู้ไหมฉันคิดว่า Medal of Honor ควรกลับมา เออ เออ ทุกคนลืมเกม Medal of Honor ไปเลยนะ เมื่อก่อนผมชอบมากแล้วแม่ง multiplayer ได้เป็นแต่ไอ้ Medal of Honor เนี่ยมันจะเป็นธีมสงครามโลกถูกปะมันจะเป็น feeling สงครามซึ่งโคตรดี สนุกมากโคตรเสียดายมันไม่ได้มีทำต่อแล้ว ผมจำไม่ได้ว่ามันของ อี เอ ปะหรือมันของทีมพัฒนาเอ่อ Battlefield เดิมหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วอะใครรู้เออแชร์ให้ฟังหน่อยนะ อันนี้ผมไม่ได้หาข้อมูลมาเพราะว่าไม่คิดว่าจะอ่านเจอคอมเมนต์นี้นะ Medal of Honor เป็นอีกเกมที่สนุกมากนะ สมัยก่อนเล่นตอนเด็กๆ อีกคนบอกว่าขอบคุณที่ช่วยฉันประหยัดเงินไป เจ็ดสิบ เหรียญอ่ะคนนี้ท่านสุดท้ายนะครับ คุณ เอ็กซ์ ดี เจ Trump นะเขาบอกว่ายอดขาย Battlefield หก จะทำลายสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ว่ากันไปนะ แต่ผมว่ารอดูกันอีกทีนึง จริงๆทั้งสองเกมอ่ะ มันก็มีฐานแฟนของเขา แล้วก็จริงๆผมว่ามันเป็นแทบจะเป็นกลุ่มคนเล่นกลุ่มเดียวกันเลยอ่ะนะ แต่อาจจะมีแตกที่แบบเอ้ยเขาชอบ Call of Duty มากก็คงมีอ่ะ แล้วก็รอบางคนรอ Battlefield มากก็คงมี แต่คุณต้องเข้าใจว่าไอ้คนที่เคยรอ Battlefield อยู่เดิมอ่ะ มันหายไปค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็ไปหาเล่นไอ้ Call of Duty พวกนี้แหละ ทีนี้พอ Battlefield หก มันกลับมาดีเนี่ย มันก็จะดึงกลับมากลายเป็นว่าจริงๆ แล้วฐานแฟนที่เล่นทั้งสองเกมเนี้ย มันแทบจะเป็นกลุ่มเดียวกันเกือบ น่าจะผมว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนเล่นเกมยิงอ่ะก็จะกลับมา ประเด็นมันอยู่ที่ Battlefield และ Call of Duty เนี่ยผมเชื่อว่าวันที่มันออนไลน์ที่มันขายอ่ะ ถ้าตัดเรื่องที่ทุกคนกังวลว่ามันจะไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ มันจะน่าเบื่อ มันจะขายแบบย้อมแมวเดิมๆออกไปนะ แล้วพูดถึงเรื่องเรื่องระบบ multiplayer อะไรของเขา ผมคิดว่าเขาคงทำได้ดีเหมือนเดิม เพราะว่าระบบ multiplayer อะไร ถ้าคนชอบอ่ะมันก็สนุก มันก็ยิงยิงกันเอ่อ Warzone อะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้ Battlefield หก อ่ะ เรายังไม่รู้ว่าตัวเต็มจริงอ่ะ นอกจาก beta ที่เราเห็นว่ามันโอเคมันสนุกเนี่ย มันจะเป็นยังไง ฉากใหม่ๆ มันจะเป็นยังไง เขาจะจัดการเรื่องของเอ่อพวกใช้โปรโกงเกมได้เยอะแค่ไหน จะจัดการได้เด็ดขาดจริงไหม ถ้าทำไม่ได้มันตกม้าตายเหมือนเดิมนะ เขากำลังจะไปได้สวย แต่ถ้าทำได้ ผมคิดว่าปีนี้และปีหน้ามันจะเป็นปีของ Battlefield หก Call of Duty เขาก็จะขายแบบนี้แหละ แล้วก็เรียกว่า Market Share ไปเอง แล้วบวกกับถ้าเขาจับจุดได้ไม่แน่เขาอาจจะพลิกกลับมาเล่นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมแล้วขายได้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าว Battlefield หก และ Black Ops เจ็ด ที่กำลังจะออกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับผมสำหรับวันนี้สนับสนุนกันง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปของ TALK CONTROL นะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับ ก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมาร ดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกม ไม่เอาการยัดเยียด ไม่เอาการเมือง รักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม